หากพูดถึงโซเชียลมีเดียที่คนไทยคุ้นเคยและนิยมเล่นก็คงหนีไม่พ้น Facebook หรือ Twitter แต่สำหรับคนจีนแล้วนิยมเล่น Weibo หรือซินล่าง Weibo Weibo โซเชียลมีเดียที่มีความคล้ายคลึงกับ Twitter ผสม Facebook ถือว่าเป็นศูนย์รวมข้อมูลรวมไปถึงความบันเทิงต่างๆ ที่ชาวจีนขาดไม่ได้กันเลย รวมไปถึงดารานักร้องจีนที่เราชื่นชอบ ก็มักจะอัปเดตข่าวสารรูปภาพหรือวิดีโอผ่าน account ส่วนตัวกันทั้งนั้น มาดูกันค่ะว่าฟีเจอร์ของ Weibo มีอะไรบ้าง แบ่งปันคอนเทนต์ใส่ตัวอักษรได้สูงสุด 2,000 ตัวพร้อมรูปภาพ กล่าวถึงผู้อื่นได้ง่ายๆ แค่ใช้แอดตามด้วยชื่อผู้ใช้งานที่จะกล่าวถึงติดแฮชแท็กหรือรีโพสต์ ฟังก์ชันแชทสามารถส่งข้อความส่วนตัวหากันได้ Weibo Story คล้ายๆกับฟีเจอร์ Story ของ Facebook และ Instagram Reaction ด้วยอีโมจิคล้ายๆกับฟีเจอร์ Reaction ด้วยอีโมจิของ Facebook การเจาะจงตำแหน่งสามารถติดตามสถานะที่อยู่ณปัจจุบันได้ และสามารถดูได้ว่าโพสต์แต่ละโพสต์ถูกโพสต์ขณะอยู่ตำแหน่งไหน บัญชีทางการธุรกิจหรือคนดัง สามารถขอรับตราสัญลักษณ์บัญชีทางการได้ เรื่องยอดฮิตคล้ายๆกับ Trending Tweet ของ Twitter Weibo Walk เป็น sub-menu ตัวใหม่ในหน้าค้นหาหลัก ที่จะแสดงคอนเทนต์ติด #Walk ให้ได้รับชม จะเห็นได้ว่ามีฟีเจอร์ที่ครบถ้วนและหลากหลายทุกความบันเทิงจริงๆ สถิติผู้ใช้งาน Weibo ในปี 2020 ที่ผ่านมา จำนวนผู้ใช้งานจากทั่วโลกคือ 500 ล้านคนต่อเดือน สัดส่วนของประชากรที่ใช้งานต่อเดือนนับเฉพาะผู้ที่มีอายุมากกว่า 14 ปี คือ 8.4% สัดส่วนการเพิ่มขึ้นของผู้ใช้งานต่อเดือนนับแบบปีต่อปีคือ 11% ผู้ใช้งานที่ใช้เป็นประจำผ่านโทรศัพท์มือถือคือ 94% นอกจาก Weibo จะเล่นเพื่อความบันเทิง แล้วยังสามารถทำโฆษณาผ่าน Weibo ได้อีกด้วย โดยข้อดีของ Weibo ในการทำโฆษณาคือ สามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่แม่นยำที่มีพร้อมทั้งฐานข้อมูลของบุคคลประเภทต่างๆ พฤติกรรมผู้บริโภคออนไลน์ ข้อมูลด้านประชากรศาสตร์และอีกมากมาย ประเภทของโฆษณา Weibo 1. Post Ad 2. Banner Ad 3. SEM 4. Roadblock 5. Weibo Story 6. Video Feed Ad 7. Top Search Ranking จะเห็นได้ว่า Weibo นอกจากโซเชียลเน็ตเวิร์กจะมีบทบาทในการสื่อสารระหว่างบุคคลและกลุ่มแล้ว ยังสามารถช่วยส่งเสริมด้านธุรกิจ นับว่าเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพอีกเครื่องมือหนึ่ง อีกทั้งยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการโฆษณาและวิจัยการตลาดได้อีกด้วย เพื่อนๆ คนไหนใช้ Weibo สามารถมาร่วมกิจกรรมสนุกๆ กับเรา เพียงแค่กดเข้าไป follow account คาร์ฟคาฝูเมาอี้ และแคปหน้าจอส่งมาใต้คอมเมนต์ เรามีสุ่มแจกรางวัลกันค่ะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ